ใช้สายเอ็นตัดหญ้าจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K Kim Channel นะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตัดหญ้านะครับผม วันนี้ผมจะใช้เป็นเครื่อง เบนซินนะครับผม พอดีผมไปซื้อสายเอ็นมานะครับ อันดับแรกเลยเราต้องถอดใบตัดใบเก่าออกก่อนนะครับผม พอดีไปซื้อสายเอ็นมานะครับผม ก็เลยจะลองมาใช้งานดูหน่อยครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับผม จะเปรียบเทียบกับสายสลิง ว่าอันไหนจะใช้งานดีกว่ากันนะครับผม การใช้งานสายสลิงก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับผม ไปหาดูได้ครับเพื่อนๆ ส่วนรายละเอียดของสายเอ็นตัดหญ้าหาซื้อได้จากไหน ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับผม คลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ไปหาดูได้ครับผมว่าซื้อจากที่ไหนนะครับผม เมื่อเราถอดใบตัดใบเดิมออกแล้วเราก็จะ ตัดสายเอ็นนะครับใส่ ก็ความยาว ตามที่เราต้องการเลยครับผม ผมก็ใช้หลักการเดียวกันครับผมจะใช้ จานรอง ใบตัดหนีบสายเข้าไปเลยนะครับผมเหมือนกับ หนีบสายสลิงครับผมเหมือนกันครับผม จะใช้หนีบสายเอ็นเหมือนกันครับ นี่ครับเราก็จะได้ สายเอ็นที่ตัดเท่าๆกันนะครับ2เส้น แล้วเราก็ เอามาใส่ ใน ใบตัดเครื่องตัดหญ้าครับผมใส่เป็นใบตัดเครื่องตัดหญ้าครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ จะใส่ สายมันจะโค้งนิดนึงนะครับผมเราก็จะใส่ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ จะมีตัวจานรองครับผมหนีบไว้ ทีหนึ่ง เพื่อยึดสาย ไม่ให้หลุดนะครับผม แล้วก็ มีตัวแหวน ปิดแล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับผม ส่วนเหตุผลที่ผมเลือกใช้สายสลิงหรือว่าสายเอ็นแทนใบตัดหญ้านะครับเพราะว่า พื้นที่สนามหญ้าบ้านผมมีหินเยอะครับผม เวลาเราใช้ใบตัดธรรมดาเวลาเราตัดไปแล้วมันจะ โดนหินกระเด็นครับผมอันตรายครับผม ผมก็เลยลองหาวิธี เอาสายสลิงมาใช้ แล้วก็ ลองไปซื้อสายเอ็นมาทดสอบดูครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงครับผม โอเคครับขันให้แน่นแล้วไปลองตัดกันเลยครับผม เมื่อเราตัดไปสักระยะหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมสายเอ็นก็จะขาดครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ครับผม สำหรับสายเอ็นก็ถือว่า ใช้งานได้ดีพอสมควรครับผมเป็นงานเก็บ รายละเอียดเราจะตัดริมกำแพงตัดตรงที่แบบมีหินเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมเราสามารถใช้ได้ครับผม ถือว่าใช้ได้ นานเหมือนกันครับผมกว่าจะขาด แต่เราก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับผมเมื่อเทียบกับสายสลิงแล้วสายสลิงก็ พอตัดไปสายสลิงก็ปลายมันก็จะแตกนะครับผม ก็ดีคนละแบบครับผม ใครมี สายสลิงหรือสายเอ็นก็ลองเลือกใช้ดูครับ สำหรับผมแล้วผมว่า หาซื้อสายเอ็นมา ดีกว่าสายสลิงครับผมหลังจากที่ผม ทดลองใช้งานดูแล้วครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ด้านล่าง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ